สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มฮักนะเชียงยืน จากโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มเยาวชนจิตอาสาที่รวมตัวกันขึ้นมา เพื่อเรียนรู้ปัญหาของชุมชน เราได้มีการลงพื้นที่สำรวจชุมชน และก็ได้สอบถามผู้รู้ในชุมชนหลายท่าน และเราก็ได้พบว่าบรรพบุรุษของเรามีเชื้อสายมาจากประเทศลาว หลังจากที่พวกเราได้เดินสำรวจหมู่บ้านแล้ว เราก็ได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ จนได้เกิดการทำแผนที่เดินดินนี้ขึ้นมา จากการนำข้อมูลมาวิเคราะห์และทำแผนที่เดินดินนี้เอง ทำให้เราทราบถึงปัญหาของหมู่บ้านนั่นก็คือปัญหาขยะในป่า หลังจากนั้นพวกเราก็มาคิดว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน พวกเราจึงได้จัดทำค่ายห้องเรียนธรรมชาติขึ้น เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆรักในผืนป่า พวกเราได้เชิญผู้นำชุมชนทุกชุมชนในหมู่บ้านขามเปี้ย มาร่วมรับฟังว่าพวกเรามีจุดประสงค์อย่างไรในการจัดกิจกรรมค่ายนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาดูลูกๆหลานๆในการเข้าค่ายนี้ด้วย หลังจากกิจกรรมสันทนาการผ่านไป เราก็ให้เด็กๆร่วมสะท้อนว่าปัญหาโลกร้อนของเราเกิดขึ้นได้อย่างไร
ภาวะโลกร้อนเกิดจากมนุษย์ ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
ช่วงบ่ายเราก็พาเด็กๆเข้าไปศึกษาเรียนรู้กันที่ป่าโคกหนองคอง โดยมีคุณตาจารเป็นผู้นำทางให้กับพวกเรา
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับตาจานนะคะ ตาจานมาเป็นผู้นำทางให้กับเราในวันนี้นะคะ เรามาถามความรู้สึกของตากันบ้างดีกว่า
คุณตารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจที่มาเที่ยวป่าขอบใจทั้งหลายที่นักศึกษาพาตามากเลยร่วมเปลี่ยนมวนชื่นโฮเซลเนี่ย
เรามาฟังเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากคุณตากันดีกว่า
อันนี้มันหมากใต้ใบนะครับ เป็นยาสมุนไพรแก้ปวดหลังปวดเอว
โห ในป่ามีเห็ดเยอะแยะเลย การลงพื้นที่สำรวจข้อมูลของเราในครั้งนี้ พวกเรายังได้ข้อมูลไม่มากนัก เราจึงได้ทำการลงสำรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ป่าโคกหนองคอง บ้านคำเปียตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจผู้คนที่จะมาเดินเก็บเห็ดในป่าในเช้าวันนี้แล้วก็จะดูบรรยากาศค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go!
ครั้งนี้พวกเราได้คุณตาสมชายเป็นผู้ร่วมเดินทางกับพวกเราค่ะ
ตารู้สึกจั่งใดที่เขาไปเดินป่านำอั่นหมู่ลูกลูกมื้อนั้นน่ะ
เอามันก็ภูมิใจป่าไม้สมบูรณ์ดี
จ้ะ
แล้วมีความภูมิใจอยู่ เอ่อถ้าเก็บเห็ดเก็บหากินหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ รักษาสงวนไว้ว่าซั่นแหล้ว รักษาช่วยกันซึ่ง ข้างนอกข้างในนั่นแหล้วดูแลช่วยกันไปนั่นแหล้ว นี่เท่านั้นล่ะ
สมมุติป่าโคกหนองคองถูกขึ้นทะเบียนเป็นป่าไม้ชุมชนตามีความรู้สึกจั่งใดจ๊ะ
เอาก็ มันก็สิดีตัวก็เฮ็ดแนวนั้นได้ <laughs> เออ เออ
การลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ เราได้มีการทำข้อมูลอย่างละเอียดโดยการกางแปลงขนาด สิบคูณสิบ เมตร ทั่วบริเวณป่าจำนวน สิบสาม แปลง และก็ได้นำชื่อต้นไม้ และข้อมูลต่างๆ ไปแปะไว้กับต้นไม้ทุกต้น พวกเราได้นำข้อมูลทั้งหมดจากการลงพื้นที่ทุกครั้งมาวิเคราะห์ จนพวกเราได้หาค่าการซึมซับคาร์บอนของต้นไม้ และการปล่อยออกซิเจนของต้นไม้ในป่าโคกหนองคอง และพบว่าป่าไม้ของเราสามารถปลดปล่อยออกซิเจนให้กับคนได้มากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด คนต่อปีเลยทีเดียว โห ผืนป่าโคกหนองคองแห่งนี้วิเศษจริงๆ ผืนป่าโคกหนองคองแห่งนี้มีคุณค่ามาก พวกเราเป็นเยาวชนกลุ่มน้อยๆที่จะช่วยกันรักษา ส่วนการที่จะรักษาให้ยั่งยืนนั้น ก็คงจะต้องอาศัย ความร่วมมือจากทุกคนทุกภาคส่วนในการช่วยดูแลผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ เพื่อ เพื่อเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนให้ลูกหลานต่อๆไปค่ะ
ของป้องกัน ให้ผู้พันยึดมั่นเป็นหนึ่งเดียว